ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาคนเดียว เพราะว่าอีกคนนึงได้หายไปแล้ว
ค่ะ
หายไปอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
นางเป็นคนใจบุญต้องส่งไป
ค่ะ ใช่ ค่
เออ
ร่วมงานบุญ
ะ
ค่ะ
นะครับวันนี้ครับคุณผู้ชมณเดชน์อุปสมบทนะครับที่วัดนาหลวงเราส่งแซนดี้ไปครับไปรายงานสดกันมาเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้แซนดี้ก็พร้อมแล้วแซนดี้ตั้งแต่เช้ามานี่เจอณเดชน์แล้วหรือยังคะเนี่ย
ค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่ที่วัดนาหลวงนะคะจังหวัดอุดรธานีก็มาถึงปุ๊บก็ได้เจอกับณเดชน์คุกิมิยะแล้วนะคะซึ่งตอนนี้บวชเป็นสามเณรเรียบร้อยแล้วแล้วก็บวชสามเณรตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะก็ตอนนี้ณเดชน์นะคะก็กำลังปฏิบัติธรรมนะคะอยู่ตรง
อืม
อืม
โบสถ์ด้านหลังนะคะนั่งสมาธิอยู่นะคะก็มาเจอนี่ก็น้องกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ค่ะ
ครับแสดงว่าหลังจากนี้เราก็จะไม่ได้เจอเขาแล้วใช่ไหม
ค่ะซึ่งต้องบอกว่า ค่ะ
ค่ะ
ยังไม่เจอเขาแล้วใช่ไหมคะพี่ซันนี่
ได้เจอได้ได้เจอค่ะคือณณณณตอนนี้ณตอนนี้คือสามเณรต้องเรียกเป็นสามเณรแล้วนะคะสามเณร
อ
ค่ะ
ณเดชน์เนี่ยกำลังปฏิบัติธรรมอยู่แล้วก็ได้
ืม
อ๋อ
รับแจ้งว่าเดี๋ยวช่วงแปดโมงครึ่งเนี่ยแหละค่ะสามเณรณเดชน์เนี่ยจะลงไปบิณฑบาตนะคะแต่ตอนนี้อยู่ในช่วงปฏิบัติธรรมอยู่ค่ะ
อ
คืรับกำหนดการหลังจาก
ม
อืมค่ะ
นี้เป็นยังไงบ้างครับแซนดี้
อืมค่ะ
แซนดี้ค่ะ
ค่ะกำหนดการหลังจากนี้นะคะก็เดี๋ยวพอช่วงแปดโมงครึ่งค่ะณเดชน์จะไปบิณฑบาตนะคะแล้วก็จะมีการอุปสมบทหมู่ค่ะช่วงประมาณเวลาประมาณเก้าโมงถึงสิบโมงซึ่งยังไม่ทราบคิวที่แน่ชัดนะคะเนื่องจากว่าการอุปสมบทของณเดชน์ครั้งนี้เนี่ยเป็นการอุปสมบทหมู่นะคะเป็นการโครงการถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยก็เลยทำให้คิวการลำดับขั้นการอุปสมบทเนี่ยก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าณเดชน์เนี่ยจะอุปสมบทในช่วงเวลากี่โมงแต่ว่ารับแจ้งว่าน่าจะประมาณช่วงเก้าโมงถึงสิบโมงเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เดี๋ยวนักแสดงจากทางช่องสามไม่ว่าจะเป็นยาย่าอุรัสยาเจนนี่เทนโพสุวรรณผู้จัดทางช่องสามพี่จ๋ายศินีคุณดาหทัยรัตน์นะคะก็จะเดินทางมาร่วมพิธีอุปสมบทหมู่ของณเดชน์คุกิมิยะในครั้งนี้ด้วยซึ่งณเดชน์เนี่ยตั้งใจจะอุปสมบทเป็นเวลาสิบห้าวันตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมค่ะโดย
ค่ะ
อืม
ฉายาทางธรรมตอนนี้ก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องณเดชน์ก็คือฉายาทางธรรมว่าจัตตสันโลแปลว่าผู้มีลูกศรหรือกิเลสอันสละแล้วค่ะ
อืม
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างบรรดาแฟนคลับเขาไปรวมตัวกันเขามีที่มีทางจัดไว้ให้ไหม
บรรยากาศ ตอน ตอนนี้ที่มาช่วงเช้าก็มีแต่ผู้ปฏิบัติธรรมนะคะยังไม่เห็นว่าแฟนคลับจะอยู่ตรงจุดไหนเพราะว่าภายในวัดเนี่ยค่อนข้างจะเงียบสงบแล้วก็มีผู้ปฏิบัติธรรมค่อนข้างมากพอสมควรเลยค่ะเพราะว่าไม่เพียงแต่อุปสมบทหมู่นะคะก็ยังมีการบวชเนกขัมมะซึ่งมี
ค่ะ
อืม
หลายร้อยคนที่ทำพิธีอยู่ที่นี่ค่ะก็เลยยังไม่เห็นภาพแฟนคลับที่มารอร่วมพิธีบุญในครั้งนี้เท่าไหร่อาจจะเป็นช่วงสายๆน่าจะมีแฟนคลับทยอยเดินทางกันเข้ามาค่ะพี่ไก่พี่ห
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มวยคะ
ค่ะ
ค่ะความ
ครับเชื่อว่างานนี้เนี่ยคนที่ปลาบปลื้มที่สุดคุณ
ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่
แม่
ใช่
กำลังจะถามอยู่
เออ
ค่ะ
พอดีเลยค่ะว่า
ใช่
ความปลื้มปิติของคุณแม่แก้วเป็น
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้างคะ
ค่ะต้องบอกความปลื้มปิติของคุณแม่แก้วนะคะ เมื่อวานนี้ถ้าใครได้เห็นภาพนะคะ ที่ณเดชน์คุกิมิยะเนี่ยได้ทำพิธีปรงผมที่วัดนาหลวงประมาณช่วง เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานนี้นะคะ บรรยากาศนี้ก็คือเต็มไปด้วยความปลื้มปิติของครอบครัว เพราะว่าเป็นการปรงผมภายในครอบครัวนะคะ ก็จะมีคุณแม่แก้วแล้วก็ญาติสนิทรวมถึงแฟนคลับบางส่วน ที่มีโอกาสได้ร่วมในพิธีปรงผม แล้วก็บวชนาคให้กับณเดชน์คุกิมิยะนะคะ เรียกว่าคุณแม่แก้วนี่ก็ปลื้มปิติแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจกับการที่ลูกชายเนี่ยเข้าพิธีอุปสมบทในครั้งนี้ค่ะ
อืมนอกจากคุณแม่แล้วผมว่ายาย่าก็อาจจะปลื้มปิติด้วย เพราะว่าสนิทกันมากนะฮะแซนดี้ได้มีโอกาสพูดคุยกับยาย่าบ้างไหมก่อนที่จะเดินทางไปที่อุดรเนี่ย
ค่ะ
ยังยังไม่ได้พูดคุยกับน้องยาย่านะคะ แต่ว่าเห็น อินสตาแกรม ยาย่าเมื่อคืนนี้ได้ลง อินสตาแกรม เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเดินทางมาถึงอุดร พร้อมกับคณะผู้จัดแล้วก็คุณแม่คุณแม่ปลาคุณแม่ของยาย่าก็เดินทางมาร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ
อื
อืม
มแล้วตัวแซนดี้เองเนี่ยวันนี้จะเกาะ
ค่ะ
ค่ะ
ติดตลอดทั้งวันเลยหรือเปล่า
ค่ะเรียกว่าเดี๋ยวก็จะเกาะติดบรรยากาศงานบวชของพระสามเณรณเดชน์คือตอนนี้ยังไม่รู้จะเรียกณเดชน์คุกิมิยะว่ายังไงบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นสามเณรแล้วแล้วเดี๋ยวอีกช่วงสายๆเนี่ยก็จะเป็นพระแล้วนะคะ ก็ติดตามในช่วงข่าวบันเทิงของทางช่องสามนะคะ ทุกช่วงก็จะมีภาพความเคลื่อนไหวของณเดชน์คุกิมิยะที่วัดนาหลวงจังหวัดอุดรธานีเนี่ยให้ได้ติดตามกันตลอดทั้งวันเลยค่ะ
ขอกำหนดการคร่าวๆอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมแซนดี้ว่าตลอดทั้งวันนี้เนี่ยช่วงเช้าไปเลยเนี่ยนะสามเณรณเดชน์จะต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะสามเณรณเดชน์นะคะเดี๋ยวแปดโมงครึ่งค่ะสามเณรณเดชน์จะลงไปบิณฑบาตด้านล่างนะคะแล้วก็หลังจากนั้นประมาณช่วงเก้าโมงถึงสิบโมงก็จะร่วมพิธีอุปสมบทหมู่เป็นพระณเดชน์คุกิมิยะค่ะเรียกว่าวันนี้ก็เดี๋ยวยังไงช่วงสายๆช่วงในโต๊ะข่าวบันเทิงก็น่าจะได้ติดตามของภาพของณเดชน์คุกิมิยะเนี่ยเป็นพระเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนอกจากณเดชน์เนี่ยจะอุปสมบทระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าแล้ววันที่สิบสามถึงสิบห้าธันวาคมเนี่ยณเดชน์ก็จะไปจำวัดที่วัดป่ามัชชิมาวาสจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยเรียกว่าหนึ่งถึงสิบสองเนี่ยก็จะอยู่ที่วัดนาหลวงแล้วก็วันที่สิบสามถึงสิบห้าก็จะไปที่วัดป่ามัชชิมาวาสแล้ววันที่สิบสี่ธันวาคมก็จะเปิดโอกาสให้แฟนคลับและคนที่รักณเดชน์เนี่ยร่วมใส่บาตรพระณเดชน์เนี่ยในวันที่สิบสี่ที่วัดป่ามัชชิมาวาสจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยค่ะ
ค่ะถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะแซนดี้ก่อนหน้านี้เนี่ยโรงแรมถูกจองเต็มที่อุดรธานีการ
อืม
ค่ะ
จราจรที่นู่นเป็นยังไงบ้างคะ
ด้วยความว่าเดินทางตั้งแต่ช่วงตีสี่ด้วยที่พักที่เซนดี้พักนะคะห่างจากวัดเนี่ยประมาณหกสิบกิโลเดินทางแต่ช่วงตีสี่ก็เลยทำให้การจราจรที่เดินทางมาเนี่ยค่อนข้างจะราบรื่นยังไม่มี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
รถราติดขัดเท่าไหร่นะคะแต่ว่าช่วงสายๆน่าอาจจะมีเรื่องของรถราติดขัดแหละเพราะว่าหลายๆคนเนื่องจากครั้งนี้อุปสมบทหมู่เนี่ยมีพระที่ร่วมอุปสมบทเนี่ยถึงเจ็ดร้อยรูปก็น่าจะมีการปัญหาจราจรติดขัดบ้างใน
อืม
ค่ะ
บางส่วนค่ะแล้วก็การเดินทางในบางจุดเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากเนื่องจากต้องขึ้นเขาอะไรด้วยค่ะ
ครับแต่ว่าแซนดี้เนี่ยออกจากที่พักตั้งแต่ตีสี่กว่าจะไปถึงเห็นบอกว่าหลงทางหนักเลยเหรอ
อืม หาไม่เจอ
หลง
ลง
อุตส่าห์ขอคำแนะนำจากจ้อจราจร จี พี เอส มาแล้วแต่ จี พี เอส ไม่ได้ผลนะคะ พาหลงไปหลังเขากว่าจะมาถึงเก็บภาพรายงานสดให้กับคุณผู้ชมได้ก็คิดตอนแรกคิดว่าน่าจะไม่ทันซะแล้วนะคะ แต่ว่าเรียบร้อยดีทุกอย่างตอนนี้ก็เรียบร้อยดี
อืม
แล้วก็เกาะติดสถานการณ์อยู่ที่วัดนาหลวงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวปล่อยให้แซนดี้ไปทำข่าวนะเกาะติดสามเณร
ค่ะ
ค่ะ
ณเดชน์นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันช่วงเที่ยงอีกทีหนึ่งแล้วกันนะแซน
ขอบคุณพี่แซนดี้ด้วย
ค่ะ
ดี้นะ ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
วันนี้
ค่
ะ
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ะ
นี่แหละฮะเราส่งแซนดี้ไปคุณผู้ชมรู้ไหมเราก็ลุ้นกันนะ
อืม
ค่ะ
แซนดี้ส่งข้อความเข้ามาในไลน์ฮะ
ใช่ ค่ะ
ยังไม่ถึงเลยค่ะ
คือที่นี่ที่ไหนคะ
ค่ะ
หาไม่เจอ
หาไม่
หาไม่เจอ
ค่ะ
เจอแล้วค่ะ
ค่ะ
เราก็เอ๊ะจะได้ไหมเนี่ย
เออ
ในที่สุดนางก็ไปถึง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
เป็นแรงบุญแรงกุศลงานทำให้เราได้เกาะติดภาพ่บรรยากาศแบบนี้เดี๋ยวคงต้องรอติดตามนะคะว่าสามเณรณเดชน์บวชแล้วเนี่ยช่วงสายๆแฟนคลับจะเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวรอ
ใช
ใช่
ติดตามกันในโต๊ะข่าวบันเทิงแล้วกันเนาะสำหรับภาพ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เหตุการณ์นะคะส่วนเรื่องราวของกีฬามีมาฝากกันก่อนที่เราจะไปดูว่าเราส่งทีมงานโต๊ะกีฬาเนี่ยนะคะแล้วก็
ค่ะ